สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เอกราชเต็มหนุ่ยอยู่ในบรรยากาศของบอลโลก 2022 นะครับ เรียนให้ท่านผู้ชมทราบตรงนี้นะครับว่านับจากวันนี้เป็นต้นไป จนถึงวันสุดท้ายนัดชิงชนะเลิศ เราเจอกันทุกวันนะครับ ผมทำรายการให้ดูกันทุกวันนะ ก็จะมาพูดถึงคู่ที่แข่งไปเมื่อคืนนี้นะครับ เบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วก็พูดถึงคู่ที่จะเล่นกันเย็นเนี้ยคืนเนี้ยนะครับ รวมทั้งจะมีข่าวคราวที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังกัน จะให้ท่านผู้ชมได้อินได้สนุกได้มีส่วนร่วมกับบรรยากาศของบอลโลกที่กาตาร์อย่างเต็มที่ เรียกว่าเปิดมาดูช่องนี้แล้ว เต็มอิ่มกับบอลโลกแน่นอนนะครับ น่าเสียดายที่คู่เปิดสนามเมื่อคืนนี้กาตาร์กับเอกวาดอร์มันสนุกน้อยไปหน่อยอะนะกาตาร์สู้ไม่ได้นะครับ แพ้เอกวาดอร์ไป2-0นะกาตาร์เนี่ยกลายเป็นเจ้าภาพทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่แพ้ในการลงเล่นนัดแรกของบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ คือแพ้แบบน่าผิดหวัง เล่นไม่ได้ตามมาตรฐานตัวเองนะครับ คือเปิดมาแค่ 3 นาทีเกือบจะโดนซะแล้วนะ เอกวาดอร์เนี่ยยิงเข้าไปก่อนนะครับ เอนเนอร์บาเลนเซียหม่งเข้าไปแล้วนะครับ แต่เช็ค VAR แล้วล้ำหน้านะ อย่างไรก็ตามครับ ถึงกาตาร์รอดพ้นจากการเสียประตูเร็ว แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ย ความมั่นใจมันหายไปเลย สังเกตไหม คือเล่นไม่ได้เลย เหมือนกลัว ตื่นสนามนี่ส่วนหนึ่ง แล้วพอมาโดนเอกวาดอร์กดดันตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย มันใจหายใจเสียนะครับ ไม่กล้าเล่นนะครับ สุดท้ายโดนจนได้นาทีที่ 16 เอกวาดอร์ได้จุดโทษ ประตูสะอาดเอาชีฟไปทำฟาวล์เอนเนอร์บาเลนเซียนะครับ เอาชีฟในช่วงต้นเกมนี่คือปั่นป่วนไปหมดเลย คือไอ้ลูกนาทีที่ 3 เนี่ยก็ออกมาทะเลอะทะล่านะครับ พรวดพลาดไม่เจอบอลเกือบจะเสียตั้งแต่ต้นแล้ว และสุดท้ายทำเสียจุดโทษเสียประตูนะครับ เอนเนอร์บาเลนเซียยิงเข้าไปนะครับ เอกวาดอร์ขึ้นนำ 1-0 เอนเนอร์บาเลนเซียนั้นเป็นฮีโร่ของเอกวาดอร์นะครับ เมื่อคืนนี้เป็นประตูที่ 4 ในบอลโลกของเขาแล้ว ในบอลโลก 2014 เอนเนอร์บาเลนเซียยิงมาแล้ว 3 ลูก เพราะฉะนั้น ผลงานของเขาในบอลโลกกับเอกวาดอร์เนี่ย บาเลนเซียนี่ยิงอยู่คนเดียวเลยนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆ ตัวนี้เคยเล่นให้เวสต์แฮมด้วยนะครับ เล่นให้เวสต์แฮมอยู่ 3 ปีนะ อายุ 33 แล้ว ยิงคนเดียว 2 ลูกเมื่อคืนนี้ ลูกแรกเป็นจุดโทษ ลูก 2 เนี่ยโหม่งเข้าไปนาทีที่ 32 เอนเนอร์บาเลนเซียนะครับ ครึ่งแรกเอกวาดอร์นำกาตาร์ 2-0 กาตาร์เกมเสียหมดเลย บุกไม่ขึ้น โดน press แล้วเสียง่ายนะครับ ครึ่งหลังดีขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ครึ่งหลังนี่คือเอกวาดอร์ก็ถอยลงไปรับด้วย รับแล้วรอสวนตามถนัดนะครับ กาตาร์พอจะทำเกมได้บ้าง แต่ก็ เกมรุกนี่คือไม่ได้เลยนะ ทั้งเกมในกาตาร์ยิงไม่เข้ากรอบแม้แต่ลูกเดียวนะครับน่าผิดหวัง จบเกมกาตาร์แพ้เอกวาดอร์ไป 2-0 นะครับ หลังเกมเฟลิกซ์ซานเชสกุนซือกาตาร์บอกว่า ทีมของเขาเริ่มต้นอย่างเลวร้ายเสียประตูเร็ว จ่ายบอลแย่ เสียบอลง่ายเล่นไม่ได้ตามมาตรฐานของตัวเองนะครับแต่เขาเชื่อว่าไอ้2นัดที่เหลือเนี่ยจะเล่นได้ดีขึ้นนะ ส่วนกุสตาโว อัลฟาโรกุนซือเอกวาดอร์บอกว่า ทำได้ตามเป้าได้3คะแนนตามเป้านะครับ แต่ถ้าอยากจะเข้ารอบอีก2นัดที่เหลือเนี่ยต้องเล่นให้ดีกว่านี้จังหวะสุดท้ายต้องเน้นๆกว่านี้นะครับคือต้องเน้นเรื่องความคมนะ กุนซืออัลฟาโรนี่ยังพูดถึงเอนเนอร์บาเลนเซียที่เจ็บในครึ่งหลัง เอนเนอร์บาเลนเซียเจ็บเข่าโดนเปลี่ยนออกนะครับ ออกไปนั่งต้องใช้น้ำแข็งมาประคบเข่าอาการดูไม่ค่อยดีนะ แต่โค้ชเนี่ยบอกว่านัดต่อไปที่จะเจอกับเนเธอร์แลนด์วันศุกร์เอนเนอร์บาเลนเซียฟิตทัน ลงได้แน่นอนนะครับ เป็นตัวสำคัญซะด้วยนะจ๊ะเอนเนอร์บาเลนเซียเนี่ย โอเคคู่เปิดสนามผ่านไป วันนี้มีแข่ง3คู่ คนที่ผิดหวังจากนัดเปิดสนามเนี่ย ไม่เป็นไรเอาใหม่ อยากจะบอกว่าบอลโลก 2022 ที่แท้จริงเริ่มต้นในวันนี้นะครับ ทีมชาติอังกฤษจะลงเล่นเป็นคู่แรกในวันนี้เตะ 2 ทุ่ม อังกฤษเจอกับอิหร่าน ในกลุ่ม B นะ อังกฤษวันนี้เนี่ยความพร้อมผมว่าน่าจะประมาณสัก 90% นะ ตัวที่ลงไม่ได้ก็คือคายวอลเกอร์กับเจมส์แมดดิสันนะครับแมดดิสันนี่ยังเจ็บอยู่ไม่รู้ทัวร์นาเมนต์นี้จะเล่นได้หรือเปล่าด้วยซ้ำนะ สื่ออังกฤษคาดว่าแนวรุกเนี่ยบูคาโยซาก้าน่าจะลงตัวจริงร่วมกับแฮร์รี่เคนและราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ ฟิลโฟเดนน่าจะสำรองไปก่อนนะ กองกลางจูดเบลลิงแฮมเมสันเมาส์แล้วก็เดคลันไรซ์ น่าจะตามโผนี้นะครับ ส่วนกองหลังเซนเตอร์น่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายกับจอห์นสโตนส์ นะครับ แม็กควายอาจจะ <laughs> ถูกมองไม่ค่อยดีนัก แต่เจอกับอิหร่าน น่าจะพอไหวอยู่นะ อิหร่านชุดนี้ นะครับ โค้ชเด่นกว่านักเตะ โค้ชก็คือคาร์ลอส เครอส อดีตเคยเป็นมือขวาของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับเคยคุมทีมเรอัลมาดริดเคยคุมทีมชาติโปรตุเกส เครอสฝีมือดีมากนะครับ แต่นักเตะอิหร่านเนี่ย ผมดูแล้วก็คือ ตัวเก่ง อยู่ในแนวรุกนะครับ มีตัวเก่งอยู่2คนก็คือเมดิทาเรมีจอมลุยจากปอร์โตไปเล่นในโปรตุเกสกับปอร์โตนะครับเมดิทาเรมีขณะที่กองหน้าตัวเป้าซาดาอัสมุนอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซน อัสมุนนี้ตัวสูงนะครับเล่นลูกกลางอากาศดีนะครับ แต่จุดที่น่าเป็นห่วงของอิหร่านก็คือเกมรับไม่ค่อยดี เกมรับไม่ดีนะครับกองหลังนี่ตัวใหญ่นะครับแต่อ่านเกมไม่ค่อยขาดอ่ะคือ ช้าด้วยนะครับ โดนสวนกลับก็ลงค่อนข้างช้าประกบตัวไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นอิหร่านถ้าเจออังกฤษ บี้หนักๆใช้เกมเร็วเร่งเข้าใส่เนี่ย ผมว่าคงจะมีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับ แกเรธ เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษ เขาบอกว่า จะทำให้คนอังกฤษยิ้มออกอีกครั้งหนึ่ง ทำไมช่วงหลังอังกฤษยิ้มไม่ออกเพราะว่าคนอังกฤษเขามีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ค่าครองชีพสูงนะครับ คนอังกฤษเนี่ยจนลงพอสมควรนะครับคนจนเยอะเลยช่วงนี้ใช้ชีวิตลำบากเพราะฉะนั้นคนยิ้มไม่ค่อยออก แกเรธ เซาเกตก็เลย รู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบ ของนักฟุตบอลนะครับอังกฤษจะพยายามเล่นให้ดี จะใช้ผลงานในบอลโลกคืนความสุขให้ประชาชน นะครับอันนี้คือแกเรธ เซาเกตนะ เกมนี้อังกฤษกับอิหร่านเนี่ยแข่งกันตอนบ่ายโมงที่อังกฤษคนอังกฤษตื่นเต้นมากนะครับพวกคนทำงานพวกเด็กนักเรียน คุณครูอะไรพวกเนี้ยก็คงจะเบรกมาดูบอลโลกร่วมกันนะครับ รอดูนะครับท่านผู้ชมครับว่าอังกฤษจะออกสตาร์ทได้สวยหรือไม่ในเกมนี้ มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือกรรมการผู้ตัดสินในเกมนี้คือราฟาเอล คลาสเป็นกรรมการบราซิลนะครับ คลาสเนี่ยเมื่อ2เดือนก่อนหน้านี้ลงตัดสินบอลลีกบราซิล คู่ฟลาเมงโกกับฟลูมิเนนเซ่ปรากฏ แจกใบแดงไป5ใบ ไล่นักเตะออกไป5คน ค่อนข้างจะโอ้โห ดุพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อังกฤษกับอิหร่านต้อง ระวังเรื่องวินัยให้ดีๆนะ นั่นคือคู่2ทุ่มนะครับส่วนคู่5ทุ่มจะเป็นเซเนกัลเจอกับเนเธอร์แลนด์ ในกลุ่ม A กลุ่มเดียวกับอีกคู่เปิดสนามเมื่อคืนนะ เนเธอร์แลนด์เป็นทีมเต็งหนึ่งของกลุ่มนี้ คาดว่าจะเข้ารอบในฐานะที่1นะครับ เพราะฉะนั้นเซเนกัลอาจจะต้องแย่งกันเป็นที่2กับเอกวาดอร์ เอกวาดอร์ได้3แต้มไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเซเนกัล ก็ต้องพยายามมีแต้ม แต่ปัญหาคือเซเนกัลไม่มีซาดิโอมาเน่ มาเน่คือหัวใจของทีมนะครับ ขาดมาเน่ไปเนี่ยมันเหมือนกับขาดใจเพราะฉะนั้นคนที่เหลือต้องพยายาม ช่วยกันรับผิดชอบนะครับ เกมรุกก็คงต้องหวังพึ่งอิสมาอิลาซากองหน้าจากวัตฟอร์ด นะ ผมว่าเกมรุกนี่คงหวบไปเยอะแต่เกมรับยังดีอยู่นะครับประตูนี่คือเอดูอาร์เมนดี้นะครับประตูเชลซี กองหลังก็เชลซีเหมือนกันคาริดูคูลิบาลีตัวเซนเตอร์ฮาฟ เก่งนะครับท่านผู้ชมคงรู้จักดี ส่วนกองกลางก็จะมีเช็คคูคูยาเต้จากนอตติงแฮมฟอเรสต์มีเอดิซาเกจากเอเวอร์ตัน ผมเคยดูเซเนกัลอุ่นเครื่องอยู่นะครับ เป็นทีมที่เล่นบอลชัวร์เลยแน่นอนนะครับครองบอลดีจังหวะสวนก็เร็วด้วยนะครับ มาตรฐานสูงเขาเป็นแชมป์แอฟริกาทีมปัจจุบันนะครับ โค้ชคืออาริยูซิเซ่เนี่ยเป็นอดีตกัปตันทีมเซเนกัล ยุค ประวัติศาสตร์เป็นชุดประวัติศาสตร์ในบอลโลก 2002 อาริยูซิเซ่อยู่ในทีมเซเนกัลชุดนั้น วันเปิดสนามเนี่ยเอาชนะแชมป์เก่าฝรั่งเศสได้ 1-0 แล้วในปีนั้นคือปี 2002 เซเนกัลผ่านเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยนะครับ คราวนี้เขาก็มีความหวัง สูง แต่ก็อยู่ที่นัดแรกนะครับเจอกับเนเธอร์แลนด์จะทำได้ดีแค่ไหนนะ อัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์คุมทีมโดยหลุยส์ฟานกัล ฟานกัลมั่นใจในทีมชุดนี้เขาบอกเนเธอร์แลนด์เนี่ยดีพอจะเป็นแชมป์โลกได้นะครับ แต่ปัญหาคือเกมรุกไม่มีเมมฟิสเดอปาย กองหน้าจากบาร์เซโลนานะครับเจ็บเอ็นเข่า แล้วที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือผู้รักษาประตูนะครับ ประตูเนเธอร์แลนด์ชุดนี้เนี่ยไม่มียาสเปอร์ซิลเลเซนตัวเก๋า ไม่ติดนะครับไม่ติดไม่ได้มาบอลโลก ประตู 3 คนที่หลุยส์ฟานกัลเลือกมาเนี่ยถือว่าอ่อนประสบการณ์นะครับ3คน ที่เป็นประตูของเนเธอร์แลนด์ในบอลโลกครั้งนี้เนี่ยเล่นทีมชาติรวมกันแค่ 8 นัดเท่านั้นเอง ประตู 3 คนนะ ผ่านทีมชาติมาแค่ 8 นัดนะครับ เรมโกพาสเวียซึ่งเป็นประตู Ajax อายุ 39 ก็จริงนะครับแต่เคยติดทีมชาติมาแค่ 2 เกม ไม่รู้ประตูจะเป็นปัญหาหรือเปล่านะครับ แต่ตัวอื่นเนี่ย ตัวเก่งเพียบเลยนะครับกองหลังนำโดยเวอร์จิลฟานไดนะครับ ยูเรนทิมเบอร์เนธานอาเก้ เนเธอร์แลนด์ชอบเล่นหลัง 3 และใช้วิงแบ็กขวาผมชอบเดนเซลดุมฟรีจากอินเตอร์มิลานตัวนี้เล่นเกมบุกดีมากนะครับกองกลางก็มีแฟรงกี้เดยองนะครับมีสตีเวนเบิร์กเฮาส์ของ Ajax ส่วนกองหน้าไม่มีเมมฟิสก็จะต้องใช้โคดี้กักโปจาก PSV Eindhoven รวมทั้งสตีเวนเบิร์กไว ของ Ajax ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ประสบการณ์ก็ค่อนข้างน้อยแต่กักโปเก่งอยู่นะครับลองดูคืนนี้ก็แล้วกันนะ สูสีมากนะครับเซเนกัลกับเนเธอร์แลนด์เนี่ย สนุก น่าดูนะครับ 5 ทุ่ม ส่วนคู่ตี 2จะเป็นเกมในกลุ่ม B สหรัฐอเมริกาพบกับเวลส์ อันนี้คือกลุ่มอังกฤษนะ สหรัฐกับเวลส์เนี่ย ตามความเป็นจริงที่เขามองกันก็คือจะแย่งกันเป็นที่ 2 เพื่อตามอังกฤษเข้ารอบนะครับ เจอกันตั้งแต่นัดแรกเลย เวลส์วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์เพราะว่าเขาห่างจากบอลโลกรอบสุดท้ายมานานถึง 64 ปี เล่นบอลโลกครั้งหลังสุด 64 ปีที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นบรรยากาศในเวลส์นี่คึกคักกันมากเลย คนตื่นตัวรอดูเกมนี้นะครับ แน่นอนว่าซูเปอร์สตาร์ของเวลส์ก็ยังคงเป็น แกเรตเบล แกเรธเบลตอนนี้ไปเล่นในอเมริกานะครับไปเล่นอยู่ในเมเจอร์ลีกของสหรัฐกับทีมลอสแอนเจลิส FC ก็คงจะรู้ทางรู้จักนักบอลอเมริกาอยู่พอสมควร เสียดายที่เบลเนี่ยส่วนใหญ่เป็นตัวสำรอง <laughs> ไม่ค่อยได้ลงนะครับแต่ก็ยังถือว่าเก๋า ทีมชาติเวลส์มีตัว อันตรายอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับดานิเอลเจมส์หรือแดนเจมส์ ปีกจอมบุกจากฟูแล่มนะครับอยู่ในทีมชุดนี้ด้วยอารอนแรมซี่คุมแดนกลางนะครับ แฮร์รี่วิลสันจากฟูแล่ม ก็อยู่ในทีมนะครับ ส่วนกองหลังมีนิโก้วิลเลียมส์จากนอตติงแฮมฟอเรสต์มีเบนเดวิสกองหลังสเปอร์ตัวใช้ได้อยู่นะครับ ประตูนี่เป็นแดนนี่วอร์ดมือหนึ่งของเลสเตอร์ตอนนี้ ส่วนสหรัฐอเมริกา ก็สูสี อเมริกาเนี่ย ตัวเก่งที่สุดคือคริสเตียนพูลิซิกแน่นอนแต่เสียดายที่พูลิซิกช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นให้กับเชลซี ไม่รู้ความคมจะหายไปแค่ไหนนะครับแต่ทีมหวังพึ่งเขาในคืนนี้คริสเตียนพูลิซิก โจนี่เรน่าจากดอร์ทมุนด์ก็เก่งนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีกองหลังนี่มีทิมรีมเซนเตอร์ฮาฟของฟูลแลมนะครับ มีไทเลอร์อาดัมส์กับเบรนเดนอารอนสัน2มิดฟิลด์จากลีดส์ยูไนเต็ด นักเตะลีดส์เนี่ยท่านผู้ชมคงนึกภาพออกว่าโคตรละฟิตเลยนะ เด่นเรื่องความฟิตวิ่งได้ทั้งเกมนะครับ แล้วก็ยังมีตัวเด่นอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์ของสหรัฐอเมริกา ตัวนี้ชื่อยูนุสมูซานะครับ ยูนุสมูซาอายุแค่19ปี เล่นกองกลาง อยู่กับบาเลนเซียของสเปน ผมดูลีลาแล้วโอ้โห จี๊ดจ๊าดน่าดูนะครับเร็ว เลี้ยงแหวก กระจุยกระจายนะครับตัวค่อนข้างใหญ่ด้วยนะ เคยเป็นอดีต นักเตะทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน18ปี แต่พอโตขึ้นมาก็เลือกไปเล่นให้กับสหรัฐอเมริกานะครับ คืนนี้ลองดูนะครับ ยูนุสมูซาอาจจะเป็นตัวอันตรายผมว่าสูสีมากคู่เนี่ยนะครับเล่นคล้ายๆกันนะ มีวินัยนะครับมีความแข็งแกร่ง บอลสหรัฐเนี่ยเด่นตรงความฟิต เล่น high press นะครับ วินัยสูงมากทีมเวิร์กก็ดีแล้วเล่นเร็ว เวลส์ต้องระวังจังหวะสวนกลับของสหรัฐให้ดีนะครับคืนนี้ สนุกแน่นอนนะครับ ตีสองดึกไปหน่อยแต่น่าดูนะครับคู่นี้ มาพูดถึงข่าวที่น่าสนใจบ้างนะครับเป็นเรื่องของทีมชาติฝรั่งเศสแชมป์เก่า อย่างที่หลายคนทราบไปก็คือ คาริมเบนเซม่า เจ็บ หลุดจากทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้วนะครับถอนตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับเจ็บต้นขาตอนซ้อมต้องถอนตัวก่อนลงแข่งนัดแรกแค่3วัน เสียเบนเซม่าไปเนี่ยฝรั่งเศสเสียหายนะครับ ปีนี้เพิ่งจะคว้าบัลลงดอร์มา แต่ว่าร่างกายไม่ดีนะครับ โอ้โหมาเจ็บต้นขาซ้าย ต้องพัก 3 สัปดาห์นะครับคาริมเบนเซม่าเนี่ยจริงๆ 3 สัปดาห์เนี่ย ถ้าจะเอาไว้ 3 สัปดาห์คือจะกลับมาได้ ก็เป็นรอบรองชนะเลิศ หมายถึงถ้ายังอยู่นะเบนเซม่าจะกลับมาได้คือรอบรองชนะเลิศแต่ฝรั่งเศสเขาไม่เสี่ยงนะครับเพราะคนที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วจะมาลงเล่นบอลโลกรอบรองเลยเนี่ย มันเกินไป มันเสี่ยงเกินไปมีสิทธิ์เจ็บเพิ่มเพราะฉะนั้นเบนเซม่าก็รู้สภาพตัวเองก็เลย ถอนดีกว่านะครับแสดงสปิริตให้คนอื่นที่ พร้อมกว่าร่างกายดีกว่ามาเล่นแทนนะครับ แต่ข่าวล่าสุดเนี่ยดิเดียเดชองกุนซือฝรั่งเศสบอกว่าจะไม่เรียกใครมาแทนเบนเซม่า ผมเช็คเมื่อคืนนี้นะครับบอกว่าเอ้ยไม่เรียกตัวอื่นมาแทน จะใช้เท่าที่มีอยู่นี่แหละนะครับ ตอนแรกมีข่าวว่าอาจจะเรียกอองโตนี่มักเชียลมาแต่เดชองก็ไม่เอา เขาบอกเท่าที่มีอยู่ก็พอนะครับ ยังมีโอลิเวียชีรูนะครับที่แทนเบนเซม่าได้เล่นคล้ายๆกันนะครับหรือจะสลับเอาคีเลนเอ็มบัปเป้มาเล่นตรงกลาง แล้วริมเส้นเนี่ยก็ใช้พวกอุสมันเดมเบเล่กับคิงส์ลีย์โคมันเล่นด้านข้างไป ก็พอจะมี option อยู่นะครับสำหรับฝรั่งเศสนะ ส่วนทีมชาติเบลเยียมนะครับ เบลเยียมเนี่ยคาดว่าจะไม่มีโรเมลูลูกากูใน 2 นัดแรก ลูกากูกองหน้าที่น่าจะเป็นตัวหลัก น่าจะเป็นความหวังของทีมนะครับมีปัญหาเจ็บต้นขา ตามรายงานเนี่ยบอกว่าฟิตไม่ทันนะครับ2นัดแรกที่เบลเยียมจะเจอกับแคนาดากับโมร็อกโกลูกากูน่าจะลงไม่ได้ นัดสุดท้ายที่จะเล่นกับโครเอเชียก็ยังต้องลุ้นหนักเหมือนกันว่าเฮ้ยจะฟิตทันหรือเปล่าปีนี้ลูกากูมีปัญหานะครับกลับไปเล่นในอิตาลีกับอินเตอร์มิลานแล้วปรากฏว่ามีปัญหาเจ็บนะครับลงเล่นให้อินเตอร์ในเซเรียอิตาลีมาแค่4นัดเท่านั้น เพราะฉะนั้นดูสภาพแล้ว เบลเยียมอาจจะต้องหันไปพึ่งพาอาศัยเลอันโดรทรอสซา ดาวยิงจากไบรตันจริงๆนะครับเอาละครับก่อนจากกันวันนี้นะครับอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ดูบอลโลกให้สนุกอย่าลืม ดูเอกราชเต็มหนุ่ยเป็นคู่มือนะครับ เราจะลุ้นบอลโลกไปด้วยกัน ทุกวัน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันสุดท้ายนะครับวันนี้ลากันแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ